ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยครับ ก็ตอนนี้อยู่เกม Navyfield นะฮะ Navyfield เออ Navyfield นะฮะ ก็วันนี้ผมจะมาเล่น เรือลาดตระเวนหนักของญี่ของญี่ปุ่นบันแปลงหรือของเยอรมันเออ ของเยอรมันนะฮะเออแป๊บนึงนะกองเออ คือผมจะเล่นวันนี้ผมมาเล่นเรือลาดตระเวนหนักของของเยอรมันนะฮะก็ Prinz Eugen นะฮะ Prinz Eugen อืม ก็เป็นเรือลาดตระเวนหนักนะเออ ก็รูปทรงก็จะประมาณนี้เลยฮะเออเรือก็จะตัวเรือก็จะประมาณนี้เลยฮะเออเอาจริง โอเคครับเติมน้ำมันให้กับไอ้นี่ก่อนแล้วก็ โอ้ซ่อมปินผมผมไว้ผมว่าไว้ซ่อมที่หลังละกันนะเออ เรือผมก็มีแค่นี้แหละฮะเออ ก็เพิ่งเล่นได้ไม่นานเนาะแต่เวลสามสิบหกแล้วเพิ่งเล่นได้ไม่นาน ตอนนี้เอาเหล็กไปอัพสิ่งของต่างๆหมดเลยฮะเออไม่ได้ไม่ได้สร้างเรือเลยนะเออ เนี่ยอย่างตอนนี้ผมกำลังอัพอาศูนย์บัญชาการนะฮะ จากเวลหกให้เป็นเวลเจ็ดนะฮะ ก็ใช้เวลาหนึ่งวันเลยนะก็ พรุ่งนี้น่าจะยังไม่เสร็จอ่ะพรุ่งนี้น่าจะยังไม่เสร็จก็ประมาณพรุ่งนี้อีกสิบพรุ่งนี้อีกสิบเอ็ดชั่วโมงฮะเออกว่าจะเสร็จ โอเคเนาะก็วันนี้จะมาเล่น Prinz นะฮะซึ่ง Prinz เนี่ยผมใส่เครื่องยนต์ไปตัวหนึ่งแล้วก็ใส่ ตัวควบคุมการเล็งนะฮะไปประมาณสองนะฮะแล้วก็ปืนหลักนี่ อัพอัพเป็น top เลยฮะเออส่วนเกาะก็เกาะเลเวลสองเท่านั้นนะฮะ โอ้โหมึงชนอ่าก็ได้ละโอเคไหนๆก็จะเข้าเล่นอยู่แล้วอ่าอ่า เอากดดิกดกดเอากดกดกด โอเคกดแล้วฮะโอเค ไหนๆเขาก็ชวนเล่นมาแล้วเออเราก็เราก็กำลังจะเข้าเล่นพอดีอ่ะเออ ก็ไปแล้วกันเนาะเออไปแล้วกัน ส่วน cannon ยังไม่ได้อัพเลยนะเออ คือผมไม่ค่อยเน้นน้ำมันไงผมไปเน้นไอ้พวกสร้างเรือกับอาศูนย์บัญชาการคือผมอยากได้ ซี วี กับเรือดำน้ำนะฮะ ที่ผมเล่นเยอรมันเนี่ยเพราะเขาบอกว่าเยอรมันเนี่ยเรือดำน้ำดีมากครับอืม ก็เลยมาเล่นเยอรมันนะเออ ส่วนสายอื่นเนี่ยถ้าผมได้ทองครบเนี่ยหรือยังไงก็เดี๋ยวผมจะไปเล่นย้ายไปเล่นสายอื่นบ้างนะเออ โอเคเริ่มเดินเรือกันดีกว่า ปืนเราก็ปืนระยะไกลนะแต่ก็ไม่ถือว่าไกลมากนะ ยังสู้พวกเรือลาดตระเวนหนักของอังกฤษไม่ค่อยได้นะเออ อังกฤษแม่งไกลกว่า โอเคครับปืนเรายิงไปแล้ว โอเคเราไปรวมตัวกับเพื่อนดีกว่านะเอ้ยเฮ้ย ซี แอล เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ซี แอล น่ากลัวกว่าฮะ C ดี ดีไม่เท่าไหร่หรอก ดี ดีน่ากลัวแค่ตอร์ปิโดฮะแต่ ซี แอล นี่ ทั้งปืนทั้งตอร์ปิโดเลย โอเคมันเหมือนหลบได้ฮะ โอ้โหเรือตระเวนญี่ปุ่นด้วย โอ้โหตอร์ปิโดยิงตอร์ปิโดมาแล้วฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมต้องแล่นเรือเข้าหาเพื่อนก่อนฮะ ให้เพื่อนช่วย โดนลุมนี้ไม่ดีแน่ๆฮะ ผมอัพตัวควบคุมการยิงมาหนึ่งนะฮะ เอ้ยมาสอง เออมาหนึ่งก็ เอ้ยมาสองดิ มันก็อาจจะยิงไม่ค่อยแม่นยำเลยนะฮะ แล้วเรือผมอาจจะไม่เร็วด้วยนะ เพราะว่าผม ผมอัพเครื่องยนต์มาประมาณแค่อันเดียวนะ เออ ผมว่าเปลี่ยนประมาณเป็นเรืออเมริกาดีกว่าเนาะ เออ ตรงนี้จะอเมริกาแหละ เฮ้ย เปลี่ยนลำเดิมดีกว่า อุ้ยเกลือ โอ้โห ตอร์ปิโดหมดอันนี้พอดีเลย อุ้ยอาจจะกระตุกหน่อยนะฮะ เออ อาจจะกระตุกหน่อย ไฟไหม้แล้ว ไฟไหม้แล้ว ยิงมัน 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 เออ จม เรือปิ้นเนี่ย ตอนนี้เป็นเรือหาเงินของผมนะฮะ เป็นเรือหาเหล็ก เออ ต้องเรียกว่าหาเหล็ก เพราะเกมนี้มัน มันมีแต่เหล็กอะ <laughs> เหล็กคือสำคัญมากฮะกับเกมนี้ ยิงไม่ได้ฮะ อยู่นอก อยู่นอกวิสัยการยิง โอเคไป เอ้ย ด้านล่างไม่ต้องหรอกมั้ง ด้านล่าง ไปด้านบนเลยกัน ไปด้านบนเลยกันเนาะ เออ ไล่ล่า เรือนี้ต้องระวังนะ เพราะมันขึ้นชื่อเรื่องทอร์ปิโดนะ เป็นเรือลาดตระเวนญี่ปุ่นเนาะ ซี แอล ลาดตระเวนเบา จำไม่ได้ลำนี้ชื่ออะไร แต่เห็นเขาบอกเป็นเจ้าแม่ตอร์ปิโดเลย <laughs> ก็น่ากลัวนะฮะ ญี่ปุ่นนี้ตอร์ปิโดมีดีเรื่องตอร์ปิโดแรงนะฮะ แล้วก็วิสัยไกลด้วยนะ เออ เฮ้ย เฮ้ย เลี้ยว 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 โอ้โห รู้สึกมันปิงจะขึ้นนะฮะ โอเค มันเล็งเพื่อนผมอยู่นะ เออ ผมใช้จังหวะนี้แหละในการยิง ต้องคอยดูมันตลอดนะฮะ ไม่งั้นยิงเราแน่ๆ ตอร์ปิโดอะ ตอร์ปิโดแม่งน่ากลัวนะฮะ อุ้ย ปิงขึ้นว่ะ มาปิงขึ้นในตอนอ่านลูก โดน ไฟไหม้ มันเริ่มวิ่งช้าลงฮะ ไฟไหม้แล้ว เอาเลยเพื่อน ซ้ำ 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 ซ้ำดิ นี่มันโดนอีกที เออ ชนะ <laughs> โอ้โห damage สองหมื่นได้เหล็ก ได้เหล็กมาแปดพัน โอ้โห น้อยอ่ะ เออ เอาจริงๆน้อย ตอนอยู่ใช่ไหม <laughs> ตอนอยู่เมื่อกี้มันปิงปิงปิงมันขึ้นนะฮะ เออ ข้อความคุยอะไรกันวะ เฮ้ย เอาไป แชทคนไทย โอ้ย ชวนอะไรนักหนาเนี่ย ไม่เล่น ผมเล่นเองดีกว่านะ เออ เล่นโหมดเชี่ยวชาญนี่แหละ ผู้เชี่ยวชาญ ไหนไปดูระดับกันสิ ระดับ โอ้โห ระดับหนึ่งนี่น่าจะแบบ เล่นมานานอ่ะ เล่นแต่เปิด เล่นแต่เซิร์ฟ โอ้โห ร้อยสามห้าร้อยสามสิบสามร้อยสามสิบสี่โอ้โหเกือบครบแล้วนี่หว่า ชนะร้อยสามสิบเอ็ดนะฮะแพ้สามสิบเก้า เฮ้ย เอาดูของผมนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูของผมนะดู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 ของผมนะ ชนะสิบสองแพ้สี่สิบหกไอ้เหี้ยยังกากเลยผมอะ ก็อย่างว่าผมไม่ได้เทพเหมือนเขาอะเนาะเออ อีกอย่างก็เล่นเกมนี้ไม่ค่อยเก่งมากฮะเออ ศูนย์บัญชาการเนี่ยศูนย์บัญชาการป้องกัน ขออภัยครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำนะฮะสลับเรือลาดตระเวนหนัก ปล่อยเครื่องบิน ปืนต่อสู้อากาศยานยิงทิ้งก่อนเลยฮะ เฮ้ย โอ้ไล่มาหน้าสุดอย่างนี้ โอ้ โอ้โห วิ่งมายิงตอร์ปิโดนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าเลยพี่คาดหลบหลบหลบ โอเคเขาก็หลบเราเหมือนกันฮะพยายามหลบเราเหมือนกัน โอ้โหแหลกแหลกแหลก ตอนแรกปกติไม่แหลกหรอกฮะเอาจริงพอกดอัดปุ๊บแหลกเลย โอ้โหศึกเรือพิฆาต <laughs> ผมก็อยู่ห่างๆนะเพราะผมเรือตะเวนหนักไม่มีอะไรต่อกร โอเคฮะเพื่อนเก็บ ทำ damage ดีกว่านะเออไม่ต้องเน้น kill หรอก damage ดีสุดฮะ ยิ่ง damage เยอะยิ่งได้เหล็กเยอะฮะพูดแค่นี้แหละสำหรับเกมนี้ ไม่โดนฮะ อือหือนัดเดียวเพื่อนยิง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 นั่นแหละเพื่อน ไอ้ลำนี้มึงยังไม่ตายใช่ไหมเนี่ย เนี่ยไอ้พวกมีแคนส่วนใหญ่มันจะเล่นมันจะเล่นเก่งมากฮะ หรือพวกเวลสูงเนี่ยเล่นเล่นเป็นมาก ไปช่วยเพื่อนก่อนช่วยดีๆก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวดีๆจะแย่ฮะ โอเคฮะเหมือนเราจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะ เหมือนเราจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบเลยนะฮะตอนนี้ ผมจัดการซีอาร์นี้ก่อนดีกว่าลาดตระเวนเบาเนี่ย ผมได้มาสองแล้วเอ้ยได้มาสองลำตอนไหนวะ ปืนเรา reload ช้านะแต่ยิงไกลแลกมาพร้อมกับยิงไกลนะฮะ และ damage ก็ค่อนข้างหนักอยู่พอสมควรนะฮะ ถึงจะไม่หนักมากก็เถอะนะอุ้ยหนักหนักเนี่ยถ้าโดนเต็มชุดเนี่ยหนัก โอเคแตกครับ โอเคได้ ไว้ที่หลัง ได้เหล็กมาหมื่นกว่านะครับ อ้าวเวลขึ้นพอดีเลยเฮ้ย โอ้ก่อนที่ผมจะ แป๊บนึงนะก่อนที่ผมจะออกรบผมขอ ผมขอเช็คอะไรแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเออ โอ้โหเหล็กเหล็กไม่ผมเหล็กผมไม่กล้าเสี่ยงว่ะ เอาน้ำมันดีกว่าเนาะ ได้ดีมา ดี ดี สี่สิบหก ได้เยอะเนาะ ดี ดี สี่สิบหกเนี่ย ไว้ part หน้าค่อยเล่นแล้วกันเนาะ ดี ดี สี่สิบหก โอเคเราไปเริ่มเกมเลยดีกว่าไป let's go โอเคมาแล้ว ก่อนจะโหลดห้องเสร็จนี่หนึ่งนาทีนะฮะเออ นานหน่อยเนาะ โอ้ฝั่งนู้นมี ซี เอ ลำเดียวนะครับส่วนฝั่งเรามี ซี เอ สองลำนะ ก็คือเราแล้วก็ใครอีกคนหนึ่งวะ นู่นนะฮะเป็นของอเมริกาอืม หรือเปล่าครับ โอเคของอเมริกาของอเมริกา มีคนบอกว่าปริ้นมันไม่ค่อยดีนะฮะก็ ผมคิดว่ามันมันก็มีข้อดีข้อเสียนะฮะ Prinz Eugen เนี่ย เครื่องบินไม่ใช่ดิเรือทุกลำมีข้อดีข้อเสียหมดครับ อย่างปริ้นผมเนี่ยข้อดีมันก็คือระยะปืนนะถ้าอัพปืน top เป็นปืน top นะเออ ระยะยิงก็ถือว่าไม่น่าเกลียดมากนะ <laughs> ก็พอสกัดพวกดีๆได้อะเออ กับพวก ซี แอล ได้แค่นั้นนะฮะเออ แต่มันก็ดีแล้วเออมันก็ดีแล้วถึงจะไม่ไกลเท่ากับพวกของอังกฤษหรือของอเมริกานะฮะเออ แต่ก็ดีแล้วฮะ ผมไม่รู้ว่าอเมริกาอังกฤษระยะเท่าไหร่แต่เห็นเขาบอกว่ามัน มันไกลกว่าของเยอรมันผมก็ไม่เคยเล่นนะเออ แต่ส่วนใหญ่เห็นเขาบอกว่า Prinz Eugen หรือพวกเรือเยอรมันมันไม่ค่อยดี ซึ่งผมก็บอกว่ามันมันมันก็ดีอ่ะมันก็ดีนะมันไม่ได้แย่นะเออแต่มันขึ้นอยู่ที่ การเล่นของคนคนนั้นมากกว่าเออ คือเรือบางลำมันก็มีข้อดีข้อเสียใช่ไหมล่ะเออ มันก็มีข้อดีข้อเสียนะฮะ อย่างเช่นปิ้นเนี่ย <laughs> เออ ปิ้นเนี่ยข้อเสียจะไม่เจอเลยนะเอาจริง เอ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 ยิงมัน ยิงไม่ทันแฮะ อ้าวมาหางี้ก็เสร็จสิครับพี่ อ้าวเฮ้ยยิงมันยิงมันยิงมัน นั่นแหละดีเลยเพื่อนโอเค ได้เหล็กมาสองพันนะก็ นะถือว่าดีนะทำ damage มาหกพัน ก็ช่วยเพื่อนบ้านนะฮะเออ ได้วิวมาหนึ่งร้อยหกสิบหกนะฮะ โอเคฮะก็ เรือ Prinz Eugen เนี่ยคือ ใครจะใครจะเอาแบบสายแบบผมใครจะเอาแบบผมก็ได้ฮะเออแบบเลือกแบบเอาแบบนี้มากับมาแบบนี้กับผมอะเออ เลือกได้ครับเออมาแบบสายเดียวกับผมก็ได้นะเออ ก็ผมเน้นเรื่องปืนอ่ะผมเน้นเรื่องปืนนะพวกปืนเป็นหลักนะพวกเรือลาดตระเวนหนักเนี่ย ก็ปืนรองเนี่ยผมไม่ได้เข้าไปบวกใกล้ๆไงผมก็ ถนัดบวกแต่สายกลางๆมากกว่านะก็ไม่ได้เข้าไปใกล้มากก็ไม่ได้อัพปืนรองมานะส่วนเครื่องยนต์ผมก็ช่างมันนะกันเพราะผมเน้น ผมเครื่องยนต์ผมเน้นหนึ่งนะเออก็เลยแค่ช่างมันแล้วกันก็แค่ให้มัน พอไปได้เออพอไปได้ก็พอฮะอืม ซึ่งมันความเร็วสูงสุดก็ยี่สิบสองน็อตเนาะก็มันก็ยังไม่ช้าเกินไปนะมันก็ พอดีกับพอดีกับรถอ่าไม่ใช่ดีเรือลาดตระเวนหนักเนาะเออ แต่มันอาจจะช้าไปนะสำหรับใครบางคน <laughs> สำหรับใครบางคนอ่ะเอออาจจะช้าไปนะแต่ผมก็ถือว่าความเร็วก็พอดีนะฮะ ส่วนปืนนะผมก็ถนัดใช้ปืนแบบนี้มากกว่านะเออ ระยะยิงก็เท่ากันนะปืนหนึ่งกับปืนสอง แต่ความแรงนะฮะแต่ความแรงของกระสุนเนี่ย ปืนสองจะน้อยกว่าปืนท็อปนะครับอืมปืนเลเวลสองเนี่ยเออ ส่วนระยะการ reload ครับปืนสองก็จะ เร็วกว่านะฮะถ้าใครเน้นสายแบบปืนเบาๆนะฮะแต่ reload ไวนะฮะสำหรับ Prinz Eugen นี่ก็มีครับ <laughs> ก็มีนะฮะเออปืนเลเวลสองอืม damage สูงสุดที่กระสุนมันทำได้ก็ประมาณสองร้อยสี่สิบหกนะฮะเออ แต่ผมเน้นความแรงด้วยไงเน้นความแรงก็มาห้าร้อยสองเลยอืม ซึ่งก็จุกอ่ะโดนทีก็จุก <laughs> โดนมันชุดทีก็จุกส่วนเกราะนี่ ผมใช้เกราะเลเวลสองนะเออ ความเร็วเรือลดลงไปหก หกเปอร์เซ็นต์นะฮะเออ ติดลบหกเปอร์เซ็นต์นะความเร็วเรือ โอเคซื้อซ่อมแป๊บนึง ส่วนเรือพิฆาตหรือเรือสายอื่นผมก็จะเน้นความเร็วนะครับไอเรือนี้ผมไม่ได้ใช้งานอ่ะเลยไม่ได้ อะไรมันมากฮะ นี่ฮะ คือผมจะเน้นความเร็วเป็นเลเวลสองนะเพราะว่าความเร็วสูงสุดของเรือพิฆาตส่วนใหญ่นะมันจะอยู่ที่สามสิบใช่ไหมผมก็ผมก็ไม่ได้เน้นความเร็วอะไรมากนะก็ เน้นปืนเลเวลสามนะให้มันยิงไกลก็พอแล้วก็ ตอร์ปิโดแค่นี้พอแล้วอืมสำหรับเรือพิฆาตนะเออของผมนะอืม โอเค ก็กลับเข้าเรื่องต่อดีกว่ามา เราก็มาเล่น Prinz Eugen กันต่อฮะอีกตาหนึ่งตาสุดท้ายอืม มา ยี่สิบวินะฮะ ระหว่างเราก็ เรามาเลือกดีกว่าผมจะซื้อเรือไหนดีคือผม คือลาดตระเวนหนักของ ของอังของปีนของเยอรมันเนี่ย มันไม่มีลำไหนถูกใจถูกตาผมเลยก็มีแค่ อ่าคนละมีแค่ลำนี้นะฮะอาบาลอนคีเปอร์อ่านผิดต้องขออภัยครับผมเรียกอาบาลอน <laughs> อามาลอนคีเปอร์เออถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะฮะโอเคมาแล้ว อยากได้ลำนี้มากเลยแต่ใช้แปดแสนสองหมื่นอืม เล็ก <laughs> ปั่นตายฮะผมอะ อ้อแล้วก็ ผมขอชี้แจงนี้นะฮะว่าเรื่อง OpenTD เนี่ย ที่ให้ผม stream นะฮะก็ รอไปก่อนนะอืม รอไปก่อนนะครับรอผ่านปีนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะมา stream ให้ดู ทำไมผมต้องรอผ่านปีนี้นะครับไม่ใช่เพราะอะไรครับผมมีเกณฑ์ทหารในปีหน้า <laughs> เออ ก็ผมจะกะ stream ไปด้วยแล้วก็ให้คนอื่นเขา donate ไปด้วยฮะเออเอาง่ายๆก็คือ stream แล้ว donate ไปด้วยเออให้แบบ จะว่ายังไงดีมันก็เหมือนกับ stream ของเกมเมอร์ทั่วไปเนาะของสตรีมเมอร์ทั่วไปเนาะก็คือมีการ donate มีการอะไรอย่างเงี้ยฮะก็กะว่าจะทำอย่างนั้นนะฮะเออ ผมแต่ผมก็ไม่เข้าใจนะแต่ว่าเออทำไม อ้าว หาย เฮ้ยมาพอดีเลย โอ้ยอย่าใกล้มากฮะออกมาออกมาออกมาตอร์ปิโดตอร์ปิโดน่ากลัว ยิงมันสิลูกยิง ปิงขึ้นโอ้ย โอ้ยปิงขึ้น ไม่โดนฮะไม่โดนไม่โดนไม่โดน รอเพื่อนซ้ำเพื่อนเลยซ้ำเลยซ้ำเลยเพื่อนมันก็จะตายแล้ว โอเคกูซ้ำเองก็ได้ หมื่นห้านะฮะ เอออุ้ยจุกผมบอกแล้วโดนเต็มเต็มนี่คือจุกฮะบอกผมบอกเลย เต็มเต็มคือจุกครับ <laughs> เต็มเต็มคือจุกครับพูดแค่นี้แหละ หัวยะไกลยิงไม่ค่อยโดนแฮะปืนเรา เหมือนปิงมันขึ้นบ่อยหรือยังไงวะหรือเน็ตเรามันกากวะ อุ้ยเจ็บนะน่ะ <laughs> เจ็บปะน่ะโดนทีเจ็บปะน่ะ <laughs> จุกจุกเลยอ่ะ เรือพิฆาตเมื่อกี้จุกเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาเรือแท้ ซี แอล นะครับพวกลาดตระเวนเบา ซี แอล นี่ก็ถือว่าน่ากลัวนะ ซี แอล กับ ซี เอ เนี่ยโอ้โห ซี แอล ฝั่งนู้น จะเอา ซี แอล ก่อนหรือ ซี เอ ก่อนดีวะ ผมว่าเอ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 าลำที่ใกล้สุดดีกว่า ไม่หิวคิวนะฮะ เอาลำที่ใกล้สุดก่อนดีกว่า โอ้โห ซี แอล เอส เอ็ม เอช ด้วยเรืออังกฤษด้วยโคตรเกลียดเรืออังกฤษเลย มา สี่ลำแล้วสามหมื่นแล้ว damage ผม เหลือผมแค่ลำเดียวฮะตอนนี้ เพื่อนตายแล้ว รู้สึกว่าเรืออเมริกาไม่มีตอร์ปิโดฮะก็สามารถสู้ได้เออ โอเคฮะ เราก็ปล่อยหมอกบ้างอ่าพรางตัว เจอตัวแล้วฮะท่านผู้ชม อ้าวฝนตกมองไม่เห็นฮะ แต่ฝ่ายนู้นมองเห็นเพราะมีเครื่องบินนะ หัวตะเวนหนักฝั่งนู้นยิงมาแล้วฮะ หลบอยู่ในหมอกนะ ไปลูก เออจม มาดูซิว่าใครชนะระหว่างเรืออังกฤษกับเรือเรือโอ้โห คงไม่ต้องถามแล้วว่าใครจะชนะ <laughs> ผมชนะอีกแล้ว ตายซะ อืม ได้ไปหมื่นเจ็ดนะฮะ โอเคฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ก็ถ้าใครชอบฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะฮะ โอเคฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมก็ต้องขอตัวก่อนนะฮะ ไว้พบกันใหม่สักคลิปต่อไปนะฮะ บ๊ายบายครับ